โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 454 นะครับ ก็เป็น ID top serv เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่พลังนะครับอยู่ที่8ล้าน1เลเวล94 อันดับลานประลองที่ 15 ครับ อันดับพลังที่ 49 ผ่านด่านที่ 62 ตัวละครสุดแกร่งที่ 55 กิวอันดับที่ 4 ครับผม แล้วก็ตัวละครระดับ HSR HSR Plus นะครับ ก็มีบาคุซัน คาบุโตะร่าง 2 นะครับ เกริวร่าง 2 โซนิกพูลิพูลิสเนอร์ใต้ดิน ดักชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะ เด็กเกริวกันชุบวัคซีนแมวอะตอมิกปู่บอม แล้วก็โจเซ่เอ้ยปิดท้ายด้วยฟูบุกินะ อ่ะโอเค ของดองก็ ไม่น่ามีอะไรนะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับของดอง แล้วก็ต่อไปเป็นด้วงนะครับไอเทม2ตา3นะครับเป็นเซต HP ความเร็ว บาคุซันนะครับผมเป็นโจมตีความเร็วไอเทม2ตา2แล้วก็เกริวกันชุบนะครับพระเอกของเราแล้วกันเป็นอาวุธ3ดาวตา2ดาวนะ โอเคเป็นเซตความเร็วล้วนๆเลย มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับอาวุธ3ดาวนี่อะไรอ่ะ สร้าง damage 5 ครั้งโอเค แล้วก็ให้ทั้งทีมของเรา อะไรเพิ่มพลังโจมตี 200% หรอประมาณนี้เพื่อนทั้งหมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันค่อยไปดูตอนเล่นแล้วกันนะฟูบุกินะครับไอเทม2ตา3ปู่บอมก็มีไอเทม2ตา2คอฮีโร่ปีศาจครบครันนะเป็น HP โอเคต่อไปเป็นหน้ากากหวานไอเทม2ตา2มีอะตอมิกมีเด็กมีประมาณนี้โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เพราะเราอยากเห็นเกลิว3ดาวว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหนขอรีบๆเลยได้หรือเปล่า7ล้าน6ลองดู7ล้าน6นะครับ พลังเขาน้อยกว่าเราแล้วเราก็มีคอขี้โกงอย่างเกลิวกันชุบนะ โอเคก็ปล่อย auto ไปเลยนะครับ โอเคคิริว ulti ครับโอ้โหเป็นไงอลังการป่ะ ถ้าความอลังการก็ให้คะแนนสำหรับอาวุธ3ดาวก็โอเคเลย แต่มันก็ยังมีสีม่วงๆดูแบบธรรมดาทั่วไปนะมือมีดคมลกสับไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรานี่แหละเรียบร้อยครับผม ไปครับพายุข้าง จบแล้วถือว่ารวดเร็วนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆนะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย10ล้านล่ะ เราโลภไปสู้กับ10ล้านเลยก็ได้ อ่ะโอเคครับผมสู้กับคนที่มีพลัง10ล้านเอ้ยคอปูบอมกับโบลอสลูกกระจอกด้วยนะเนี่ย2ตัวเลย เกริว ulti ไปครับติดกระหน่ำสีแดงทั้งทีมคือแบบโคตรเท่อะระบำข้างพินาศครับผม แต่พูดถึงเกริวกับด้วงมันก็ยาวๆเลยนะมันไม่ค่อยได้เปลี่ยนตัวละครกันเท่าไหร่ด้วงนี่คือใช้แบบยาวๆได้เลยนะ แล้วก็พายุข้างไปครับ เป็นไงเป็นไง ลูกกระจอกยังไม่แตก โดนด้วงสะท้อนไปนะครับโอ้โหอาวุธ3ดาวด้วยคือชื่นชอบโบลอสมากนะครับแล้วก็ระบำข้างพินาศไป คือโบลอสพัส2นะ แล้วก็อาวุธ3ดาวสุดยอดจริงมือมีดคุมนรกครับผมสับมาแน่นอนเราไม่ตายอยู่แล้ว หรือตาย โอเคตกใจตกใจคิดว่ามีตัวตายโอ้โหทั้งทีมเขาอะ เราเหลือเลือดนิดเดียวนะครับยังดีที่เรามีโล่อมตะนะ เรียบร้อยครับอะตอมิกโอเคปู่บอมตีธรรมดามา เลือดกลับมาเต็มนะครับโดนคำสาปไปปู่บอมตีติดไม่ย่อท้อครับ เข้าสู่รอบที่2ครับผมตอนนี้ไปครับ เกริว ulti ไป อ้าวตัวหลังตายเฉยระบำข้างพินาศครับ ตุ้ม มือมีดคุมนรกสับเลยสับไป พายุข้างครับผมฟุบุกิ โอ้โหโบลอสยังรอดอีกนะ น่าจะโดนสะท้อนแล้วแหละแบบนี้ ลาก่อยแล้วกัน โอ้โหยังไม่ตายนะครับโดนระบำข้างพินาศไปไม่น่ารอด ผมว่าเราน่าจะชิลไปนะเรามีตัวขี้โกงขี้โกงมากด้วย โอเคขอไปดวลกับเพื่อนในนี้เลยแล้วกันลำดับ49ใช่ปะเอา30ดู30พลัง10ล้านเหรอ10ล้าน คอเกริวด้วยด้วงเขาก็สุดกว่าอันนี้น่าจะรู้ผลละ ถ้า40ล่ะ9ล้าน7ตัวละครเอ้ยด้วงกระบองเหล็กก็อยากลองสู้ดูหน่อยแล้วกัน ด้วงกระบองเหล็กที่แบบก่อนเกียริวจะมานี่คือ2ตัวนี้คือเทพมาก แต่ตอนนี้ก็ความเทพมันก็ขอเปลี่ยนเป็นเกียริวกับด้วงแล้วกัน ให้ความรู้สึกเหมือนด้วงกับกระบองเหล็กแบบก่อนเกียริวจะมาเลยตอนนี้ก็เป็นด้วงกับเกียริวที่แบบ ที่มันฮิตๆแล้วกันนะครับ เกียร์แน่นอนเกียร์แน่นอนไปครับผมระบำข้างพินาศ ตุ้ม โอเคเกลวินเตะมาโอ้โหเลือดเราหายไปรัวๆเลยแล้วก็พายุป่าเถื่อนด้วย เฮ้ย เป็นไงล่ะติดโล่อมตะเราแล้วก็โดนระบำข้างพินาศไปครับ ตุ้มไป หลับไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็พายุข้างของฟุบุกิ ค่อนข้างที่จะแรงเลยเกือบตายทั้งทีมแล้วนะ ด้วงต่อยบาคุซัน แล้วก็โดนระบำข้างพินาศไปนะครับลาก่อยหรือเปล่าด้วง ตุ้ม ลาก่อยครับด้วงหน้ากากหวาน ulti เฮ้ยหน้ากากหวาน7ดาวโอ้โหป่าเถื่อนด้วย แล้วหน้ากากหวานมันเอามาเล่นได้ด้วยนะเพราะว่ามันเล่นได้แบบหลายตัวเลยอะตัว damage อย่างหน้ากากหวานที่แบบใส่ป่าเถื่อนไปมีโล่อมตะของเกริวค่อนข้างโอเคเลยนะเอามาในทีมนะครับ เมื่อก่อนเอาดาร์คชายดีกว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นหน้ากากหวานก็ได้ที่แบบอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าเรามีโล่อมตะไงหน้ากากหวานถ้ามีเกริวอาจจะดีกว่าดาร์คชายไปตีบอสได้ด้วยประมาณนั้นเลย โอเคพายุเปิดเถื่อนมา เอาเต็มที่ครับผม หน้ากากหวานตายแล้วก็โดนระบำข้างพินาศไป ตุ้มจบไหม ยังไม่จบครับผมฟื้นมาปั่นอีก แล้วก็พายุข้างไป ลาก่อยไหมยังไม่ลาก่อยครับผมแรงไม่พอนะมาเหล็กวิวไซโคของปู่บอม ก็แน่นอนแรงไม่พอนะทำได้แค่ตัดเลือดบาคุซันกลับมาครับ เป็นไงเกริว ulti ไปไม่ ulti ก็ผมระบำข้างพีนาศไปเพราะว่าโดน stun ป่ะตุ้ม จบครับ ไอ้ด้วง5ดาวด้วยนะมันสะท้อนทีมอยู่แล้วแล้วเรามีคอเกริว แค่จำเป็นต้อง5ดาวม่วงก็ได้มั้ง โอเคมาเดี๋ยวเราไปตีบอสไปตีบอสลืมนะครับ หรือว่าตีไปแล้วนะ ยังไม่ได้ตีบอสนะครับเดี๋ยวเราไปตีเลย เซตตีบอสเกลิวโซนิกหน้ากากหวาน เซตนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ดวงเราไม่ต้อง ulti ตีธรรมดาคือว้าวละ ฟูบุกิ ฟูบุกิก็ได้เอาก็เป็นเซตนี้ไปก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่ก็โอเคอยู่ขี้เกียจจัดด้วยนะครับ โอเคมา ไปครับผม ulti ไปก่อนครับเกริวกันชุบของเรา ไม่เข้าเท่าไหร่เลย ระบำข้างพินาศไปครับ อุ้มไป damage อยู่3.5 ล้านนะ มือมีดขุมนรกไป แรงไหมแรงไหมอยากรู้แรงไหม ก็แรงไหมก็ต้องดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวให้หน้ากากหวาน ulti ไปเลยแล้วกัน ขนาดตีตั้งหลายที ยังหายไปแค่ครึ่งหลอด ก็ด้วยพลังด้วยอะไรของเราด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเรายังมีด้วงที่คอยระบำข้างพินาศอยู่นะ ตุ้มไป3 ล้านนะ โอเคเอาคำสาปไปกินก่อน แล้วก็ไปก็ผมอันตีไปอีกเกลิวกันชุบของเรา เป็นยังไงล่ะไปครับระบำข้างพินาศอาจจะเก็บได้ภายในรอบที่3หรือเปล่า ตุ้ม3.6 ล้าน มือมีดขุมนรกอีกดีปะหรือฟุบุกิ ulti ดี ฟุบุกิ ulti ดูแล้วกัน เรารอบต่อไปเรารอบต่อไปไปครับผมฟุบุกิ ulti พายุข้างครับ อือหือเกือบตาย อ่ะโอเค มีแต่ตัวเกือบตายอ่ะ ผมจะให้ด้วงระบำข้างพีนาศแบบรัวๆได้ปะเนี่ยร้อยคมหนามาแล้วครับตอนนี้ โดนสะท้อนไปนะ นิดหน่อยโดนระบำข้างพีนาศเราไปด้วยครับ ด้วงน่าจะไล่เก็บหมดเลยนะเนี่ย พลังจิตขึ้นหินมา กินพลังงานเราไปเหรอไปครับระบำข้างพีนาศ ตูมค่อยๆเก็บไป เฮ้ยไม่เก็บเหรอไม่เป็นไรโดนสะท้อนไปอยู่ดี โดนสะท้อนไปอยู่ดีครับผมตาย เหลือหนึ่งตัว เก็บเถอะเกริวช่วยหน่อย เก็บไหมเก็บไหมโอเคยังดีที่เก็บไปด้วงต่อยธรรมดาแรงป่ะ5.6 ล้าน โอ้โหแรงมากเลย แรงกว่า ulti อีกผมจะให้ด้วงไม่ต้อง ulti แล้วกัน2.5 ล้าน ฟูบุกิไม่ต้อง ulti ตัวที่ให้ ulti ก็น่าจะ ด้วง ulti บางเวลาได้หรือเปล่า อ่ะไม่ต้องหรอกโอเคก็ประมาณนี้3ตัวพอแล้วกันนะครับ ulti นะ ลูกเตะราชันมาแต่ว่าด้วงมันก็มีตีสวนไงถ้าได้ ulti โอเคเดี๋ยวเรากดข้ามไปเลยว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ damage ที่ทำได้ก็คือ ประวัติสูงสุดด้วยนะ158ล้าน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ID นี้นะครับขายที่ 1,000 บาทแล้วก็เกลิวกับด้วงนะที่มันยืนได้ยาวๆเลย ถึงจะตก meta มันก็ยังมาอยู่ในทีมได้ป่ะตอนนกอมตะมาแต่กว่านกจะมาก็นานนะ ก็นานๆอ่ะก็ด้วงกับเกริวนะครับ top เซิร์ฟใหม่นะใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ 1,000 บาทโอเคครับขอบคุณครับ
Disco 8.